สวัสดีนักศึกษาทั้งหลายนะครับกระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หอมหวน บุรพาประธานหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาปรัชญาและศาสนาตะวันออก และประธานหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชา ปรัชญาและศาสนา ตะวันออกนะครับก็ ขอยินดีต้อนรับกับนักศึกษาทุกท่านนะครับที่ได้ ปฐมนิเทศในวันนี้นะครับก็ในหลักสูตรตรงนี้เนี่ยนะครับก็ สำหรับหลักสูตร ปรัชญาและศาสนาตะวันออกทั้งป.โทและป.เอกนะครับก็ นักศึกษาของเราอาจจะน้อยนะครับแต่ว่าโดยเนื้อหาสาระเนี่ยนะครับมีเนื้อหาที่ หลากหลายมากในการเรียนนะครับ สำหรับปรัชญาตะวันออกสาขา ปรัชญาตะวันออกที่เป็นป.โทเนี่ยนะครับก็จะเรียนในเรื่องของ ปรัชญาอินเดียปรัชญาจีนปรัชญาญี่ปุ่นนะครับ โดยเนื้อหาเนี่ยก็มาศึกษาในเรื่องของอภิปรัชญาจารวิทยาจริยศาสตร์แล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็อันนี้เป็นของป.โทที่เป็นเนื้อหาก็จะเป็น ทั่วๆไปไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเวลาเราจะทำในเรื่องของ วิทยานิพนธ์มันก็จะลึกลงไปนะครับส่วนในเรื่องของ ปรัชญาและศาสนาตะวันออกก็จะเป็นเรื่องของ เป็นการสังเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเนื้อหาที่เป็นปรัชญาและศาสนาตะวันออกซึ่ง ก็จะดึงความเชี่ยวชาญของนักศึกษาออกมาว่าสนใจในเรื่องไหนอย่างไรในการที่จะศึกษานะครับเพราะนั้นเนี่ย เนื้อหาในรายวิชาที่จะต้องหลักสูตรที่ต้องเสริมก็คือ ความสนใจของนักศึกษาที่จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆแต่ว่า โดยสาระหลักของหลักสูตรก็คือในเรื่องของการทำวิจัยในด้านปรัชญาและศาสนาตะวันออกก็เน้นที่ ศาสนาปรัชญาตะวันออกที่อินเดียที่จีนแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็นี่คือสาระหลักของปรัชญาและศาสนาตะวันออกนะครับก็ อาจจะมีตะวันตกเสริมเข้ามาด้วยที่หนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นพื้นฐานเป็นวิชาความรู้ทั่วไปที่นักศึกษา จะมีอยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเสริมเข้าไปด้วยในเรื่องของ ภาษาอังกฤษหรือภาษา ในการวิจัยเนี่ยนะครับจะต้องมีความคือมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับมี เรื่องของเครื่องอำนวยความสะดวกในเรื่องของการที่จะต้องฝึกฝนในเรื่องของภาษาอังกฤษ แล้วก็ฝึกฝนในเรื่องของการทำวิจัยนะครับ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยนักศึกษาต้องเข้มงวด เพราะว่าจะต้องเอาไปใช้ในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าในเรื่องของตำราหรือเทคนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ จะต้องนำภาษาอังกฤษไปเป็นเขียนเป็นบทความวิจัยนะครับ เพราะว่าระดับป.เอกเนี่ยนะครับจะต้องตีพิมพ์ในฐานสกอปัสนะครับ ซึ่งก็จะต้องใช้ภาษาอังกฤษเพราะนั้นเนี่ยนักศึกษาก็เป็นไปได้ก็คือวางแผนในเรื่องของการเรียนในการที่จะต้องเรียนปรัชญาในสาขาของตนเอง แล้วก็ วางแผนในเรื่องของการที่จะต้องเรียนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ เรียนมาเพื่อใช้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ต้องเสียเงินในการแปล มากนะครับ ถ้าเราเข้าใจหรือเรียนเขียนด้วยตนเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ ในเนื่องในโอกาสในเรื่องของการเปิดเทอมนะครับปฐมนิเทศในคราวนี้ก็ ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับที่เข้ามาสู่หลักสูตร เข้ามาสู่มหาวิทยาลัยขอนแก่น เข้ามาสู่คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เพราะนั้นเนี่ยคณะมหาลัยที่จะนำพวกเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่นักศึกษาทุกท่านต้องการนะครับ สวัสดีครับ